ผม undercut เปิดข้างหลังกันเล็มเนาะครับเนาะเนี่ยเปิดข้างหลังกันเล็ม คือทรงนี้เขายังไม่ตัดให้ดูรอบหัวเลยนะครับเนี่ย ด้านหน้าด้านหลังให้ดูรอบเลยนะครับ ผมให้ดูข้างนี้ก่อนเนาะ นี่ ดูนะครับ วิธีเขาจะตัดเนี่ยเขาจะเปิดข้างหลังเขาจะปล่อยกันเล็ม วิธีตัดของช่างอ้อนก็คือใช้กิ๊บแบ่งผมอย่างนี้ครับ กิ๊บตัวนี้ตัวละ10 บาทครับใครสั่งซื้อผมได้เลย ครับ นี่ทำแบบนี้ขึ้นไป ปุ๊บแล้วก็ลูบอย่างนี้ แล้วเอาตัวนี้เข้าไปซ้อนไว้อีกตัวหนึ่ง ปุ๊บนี่ แล้วก็เอาปลายหวีตรงนี้ กรีดจากมุมหน้าผากเนี่ยปุ๊บมาให้มันเท่ากันอย่างนี้ นี่ คำว่าเปิดข้าง undercut เนี่ยคือเอาข้างบนไว้แต่ข้างล่างนี้ถูกตัดออก แล้วก็ใช้เบอร์1นะครับดูนะครับวิธีตัดของช่างอ้อน ง่ายๆนิดเดียวดูนะครับปื๊ด ปื๊ด อันนี้มันปีใหม่เขาก็มาตัดผมเขาก็ชอบทรงนี้ ทรงนี้100 คนก็มาตัด80 คน70 คนแหละครับเพราะว่าวัยรุ่นตั้งแต่อายุ17 18ลงมา เขาชอบมากเลยทรงนี้ ดูวิธีตัดเบอร์1นะครับเนี่ยสวมเบอร์1แล้วก็ตัดไป แล้วก็เอาตามแนวที่ผมแบ่งไว้คือมุมหน้าผากมานี่หลังใบหูเนี่ย ครับปึ๊บเนี่ย ด้านหลังก็หนึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนเนี่ยปึ๊บ เขาเคยมาตัดบ่อยครับคนนี้ผมก็จำชื่อเขาไม่ได้หรอกไม่ต้องถามหรอกแต่ว่าอันนี้ทำให้ดูบ่อยๆมันก็ชิน เราก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะทรง undercut หลังกันเล็มมันเป็นยังไง เขาเรียกเปิดข้าง undercut ตัดข้างล่างนี่แหละแต่ว่าเอาไว้ข้างบน นี่ เส้นไหนที่มันยาวก็เอาฟันปัตเตอร์เลียนสายออกสายออกอย่างนี้นี่ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ มันก็ไม่ยากนะตัดง่ายๆฟันปัตเตอร์เลียนเบอร์1เสร็จแล้วครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูตัว ตรงฉากตรงมุมเราก็เปลี่ยนเป็นเบอร์0เบอร์0ไร้สายนะครับเนี่ย เบอร์0เนี่ย ตัวอย่างนี้ แล้วก็แต่งมุมอย่างนี้ แต่งให้ได้ฉากกับมุมที่เราแบ่งผมไว้ แต่งให้ได้ฉากเลยครับเนี่ย ครับ แล้วก็โค้งสวยๆอย่างนี้ ทำให้มันได้มุมอย่างนี้มุมอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ก็โค้งตามหูนี่ อย่างนี้ก็โค้งสวยๆอย่างนี้ครับ แล้วในขณะที่ทำนี้ผมก็ใช้มีดโกนโกนไปพร้อมเลยอย่างนี้มันง่ายดีย้ายหวีทีเดียว ดูนะครับ ย้ายหวีครั้งเดียวก็ให้มันย้ายไปกลับฝั่งนู้นเลย ดูนะครับ ตรงนี้จอนนี่เขาจะเอาแหลมหรือเอาธรรมดาก็ได้หมดเลย เอาแหลมหน่อยๆหรือเอาพอดีครับ เอาพอดีนะเขาบอกว่าอย่างนี้เราก็ทำตามได้ นี่ แต่งอย่างนี้แล้วถ้าจะให้มันชิดหูหน่อยแล้วก็เอาเบอร์ 0.1 มานี่ 0.1 ปรับฟันต่ำสุดแล้วก็เปิดสวิตช์ แล้วก็ทำอย่างนี้ให้มันมาข้างหูนิดนึงอย่างเงี้ย ดูแล้วมันก็ง่ายๆนะครับให้ลองทำดูครับ ช่างอ้อนก็บอกเทคนิคง่ายๆอย่างนี้แหละครับง่ายยากๆผมไม่บอกหรอก ยากมันทำไม่ค่อยเป็นทรงหรอกมันจะทำยากมันเป็นชั่วโมงอ่ะ อันนี้ง่ายนิดเดียวเสร็จแล้วครับในฝั่งนี้ ทีนี้เมื่อเสร็จฝั่งนี้แล้วผมก็จะหันให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ยังไม่ตัดเนี่ยแล้วผมก็ย้ายกิฟมา ตัวละ10 บาทเนี่ยซื้อผมได้เลยนะครับผมสั่งส่งให้ฟรีเลย นี่ ตัวละ10 บาทของช่างอ้อนมีขายทั่วโลก มีแต่ของช่างอ้อนหมดแหละ เนาะ โกหกกูเปล่าอ่ะเนาะ จริงๆมันเขาก็ทำครอบผมผู้หญิงเนาะ ครับ ทีนี้เราก็ ตัดเหมือนเดิมใช้เบอร์ 1สวมเหมือนเดิม แล้วก็ไถขึ้นไป ไถขึ้นไป ให้อยู่ในแนวหน้าผาก ไถขึ้นไป ไถขึ้นไป เนี่ยเขาเรียกว่า undercut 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 เปิดข้างหลังกันเล็มชื่อทรงมัน ไว้บนตัดล่าง จะเรียกภาษาไทยก็อย่างนั้น ถ้าเรียกภาษาอีกอันหนึ่งเขาว่าเปิดใน เปิดใน two way สองข้างเปิดในสองข้างนั่นอันเดียวกัน แล้วแต่คนจะเรียกครับเรียกยังไงมันก็ได้หมดแหละภาษามันดิ้นได้ ก็ขอโทษชาวเน็ตที่ ว่าผมพูดไม่ชัดไม่เต็มอะไรก็คนโคราช ภาษาโคราชเขาพูดอย่างนี้แหละครับ สองข้างเขาเรียกว่าเปิดสองข้าง เปิดข้างเดียวจะให้เรียกสองข้างมันก็เรียกไม่ได้นี่คือภาษาโคราช ดูเดิ่งเป็นไอ้ว่าเราเนาะภาษาพี่ไม้เนาะก็ดูเดิ่งเป็นไอ้เนาะ ใช่ไหม <laughs> จิลูนี่วะ ภาษาพี่ไม้นะครับสอดแทรกไปนิดนึง จักอะไรสปายเววะ จิลูนี่วะนี่คือภาษาปฏิเสธ ครับผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละแล้วแต่จะจำเอา ไปไหนมาไปแมงไอมาไปทำไมมาภาษาพี่ไม้ จิลูนี่ เนี่ยยังไม่ได้ตามดูเขาก็เลยบอกว่าไม่รู้ครับภาษากลางเนาะ สอดแทรกไปให้นิดนึง นี่ครับมันเสร็จแล้วฝั่งซ้ายฝั่งขวาทีนี้เราก็เอาเบอร์ศูนย์มา เบอร์ศูนย์มาแล้วก็ให้ดูชัดๆเลยนี่เอามุมหน้าผากให้ชัดๆเลยนี่ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ทำให้มันได้ฉากอย่างนี้แล้วก็มุมโค้งให้ได้แล้วแต่เรากะเอา อันนี้เขาเรียกว่าเปิดในสองข้างหลังกันเล็ม หรือว่าเปิดใน undercut ข้างบนไว้ข้างล่างตัดอันเดียวกัน แต่เรียกให้มันสับสนก็ เรียกได้หมดแหละคือ มุนเล็ดมันเล็ดแมมบันอะไรโอ้ยเขาเรียกกันหลายอย่างผมก็ไม่เรียกตามเขาหรอกผมเรียกเปิดข้างสองข้างหลังกันเล็ม undercut กับไว้บนตัดล่างผมก็เรียกของผมอย่างนี้ ใครจะเรียกแปลกแนวไปจากนี้ก็เรียกไปไม่ว่าไม่บังคับ ภาษามันดิ้นได้ภาษามันหาข้อมูล เป็นภาษาปากภาษาท้องถิ่นภาษาเขียนได้ทุกภาษาครับ นี่พอเสร็จแล้วเราก็ใช้มีดโกนกัน วิธีการกับเปลี่ยนใบมีดก็ทำอย่างนี้แหละครับกันตามเหลี่ยมที่เรากันไว้นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ทำโค้งก็ให้ดูแนวหูกับโค้งตัวนี้ก็ให้มันอยู่แนวเดียวกัน ทำให้โค้งก็ลบเหลี่ยมออกก็แค่นั้นนะครับ จำวิธีง่ายๆของช่างอ้อนไปใช้ ไม่หวงวิชา เมื่อใช้เสร็จก็กดไลค์กดแชร์ติดตามขอบคุณให้ด้วยยิ่งดี ถ้าเห็นแล้วก็ไม่คิดเป็นเงินเป็นทองให้ฟรีๆเลยวิชาเนี่ยไม่สอนไม่ต้องเรียน ไม่ต้องเสียค่าสมัคร กอบโกยเอาเอง ง่ายๆนิดเดียว ทีนี้ตรงนี้ก็เอา 0.1 มาเก็บนี่อย่างที่ผมบอกเนี่ยปรับฟันต่ำสุดแล้วก็ไถขึ้นมันก็จะสวยคอยดูนะ ครับทีนี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยทั้งข้างสองข้างนี่แล้วก็หวีดู อย่างนี้ นั่นมันจะพอดีเลยเห็นไหมครับปึ๊บ ด้านหลังทีนี้ด้านหน้าเอาออกนิดหน่อยเขาก็บอกเราเนาะ เอาออกนิดหน่อยเขาก็บอกว่าข้างหน้าเอาออกนิดหน่อยทำยังไงดูข้างหน้านิดนึงเอาออกนิดหน่อย ให้ดูชัดๆเลย ด้านข้างพอดีแล้วด้านหลังก็ออกนิดหน่อย สมมุติว่าเอาข้างหน้าออกนิดหน่อย ผมก็เคยบอกแล้วว่านี่ผมเขางอนอย่างเงี้ยทำไง เราก็หวีลงมากลางหน้ากลางจมูกเนี่ย ให้หวีสักลง35องศา แล้วก็ตัดให้เขานั่งตรงๆ90องศา นั่นมันก็จะพอดี นั่น คือ ผมถ้าหวีลงมาเนี่ยถ้าตัดตรงนี้มันจะขึ้นไปขนาดนี้ถ้าเราตัดกลางจมูกเนี่ยมันจะขึ้นไปมันจะพอดีเลยดูนะครับเนี่ย วิธีง่ายๆของช่างอ้อนเนี่ย ฝึกครับต้องฝึกแล้วก็หงายฟันหวีลงมาแล้วก็เอาปลายมันออกนิดนึง ปลายส่วนในของเส้นผมนั่นแหละนี่ มันก็เหมือนเราเอามือคีบนั่นแหละแต่ว่าเพียงแต่ช่างอ้อนเอาหวี เช่นเดียวกันชั้นไหนก็ชั้นนั้นนี่ ถ้าเราเอามือคีบเราก็จับมารีดมาตัดแต่เอาหวีตัดมันจะบังคับได้ง่ายกว่าคือหวี มันจะเป็นตัวสางผมให้ด้วย นั่นมันก็จะไม่งอนแล้ว ถ้าเราตัดอย่างนี้มันจะเป็นผมม้าไปแล้วก็ เอาหวีสักเข้าไปหงายฟันหวี30ค่อยเล็มปลายออกทีละนิด ทีนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอันนี้ผมเขาใส่หมวกมาบ้างใส่อะไรมาบ้างก็แล้วแต่ก็จบแล้ว ทีนี้เรามาดูข้างหลัง ดูข้างหลังว่ากันเล็มทำไง อย่างนี้ถือว่ายาวไปนะแต่ผมมีวิธีของผม เอาเบอร์3มาสวม สักจากมุมใบหูทั้งสองข้างนี่สวนลงดูนะครับ สักอย่างนี้ ให้อยู่ในมุมอย่างนี้มุมหูเนี่ย สักลงอย่างนี้ มันจะพอดีเลย เขาเรียกว่าสางปลายผมออกนิดๆอ่ะนี่สักลงอย่างนี้ นั่นมันหายงอนแล้ว ทีนี้เรามากันเหลี่ยมกันเล็มก็ทำอย่างนี้ ดูนะครับ ถ้าเรากันเราก็ดูฉากมันอย่างนี้ฉากของข้างหลังเนี่ยนี่ เขาเรียกว่ากันเล็มเปิดในทูเวกันเล็มนี่ เราก็โดดฟันปัตเตอร์เลียนคว่ำหน้ามันลงเนี่ยคว่ำหน้ามันลง แล้วก็ดูชัดๆเลยนี่ คว่ำหน้ามันลงปุ๊บ คือบางคนก็ว่ามันยากแต่จริงๆมันไม่ยากครับ มันง่ายกว่าที่เราไป ทำแบบพิธีรีตองมันก็ง่ายเหมือนกันแต่เขาก็ง่ายของเขา ตาออนก็ง่ายของตาออน ก็ลองทำเลียนแบบกันได้ แชร์ประสบการณ์ให้เท่านั้นแหละครับดูซ้ายขวาเหมือนกันดูนะครับ นี่ก็หวีลงมาก็ดูปลายๆนิดหน่อย อันนี้เฉียงหวีมาอย่างนี้ก็เหมือนกับเราคีบแล้วเฉียงลงมามันอันเดียวกัน เพียงแต่ถนัดคนละอย่างแค่นั้นแหละ ให้ดูชัดๆเลยทีนี้เราดูด้านหน้า ก็สวยแล้ว ก็ถือว่า ตรงนี้อีกนิดนึง ก็ถือว่าจบ ก็คือขอบคุณครับสวัสดี